เอามาให้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5e ปี 2017 กับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์อยู่ที่ 116,000 กิโล ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ ได้เครื่องเดิมเกียร์เดิม สภาพเครื่องแห้งสะอาด ฝากระโปรงเดิมๆสีบางๆ แบบนี้เลย สำหรับตัวล้อของคันนี้ได้เป็นล้ออัลลอยขอบ 15 นะครับ มาพร้อมกับยางปี 2022 เท่านั้น ภายในสวยๆ เดิมๆ นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมวิทยุ CD แบบเดิมโรงงานนะครับ ได้เป็นพวงมาลัย power และเบาะผ้าสีดำสีแบบนี้เลยนะครับ ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ต้องไม่พลาดที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ผมจะรีวิวทุกอย่างทุกสัดส่วนของตัวรถให้ทุกท่านได้ดูอย่างละเอียด ให้เหมือนท่านได้มาดูรถที่เพชรยนต์ด้วยตาของท่านเองเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับตุ้นบัดดี้ Channel นะครับและสำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1โกดัง 3 นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายรถที่โกดัง 3 อีกแล้วนะครับ กับ Toyota Vios 1.5e ปี 2017 คันนี้เลยนะครับ คันนี้ได้เป็น Toyota Vios Gen 3 โฉม Minor Change นะครับ ราคาผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,500 บาทเท่านั้น ได้เลขไมล์อยู่ที่ 116,000 กิโลนะครับ ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ต้องไม่พลาดที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ผมจะรีวิวทุกอย่างทุกสัดส่วนของตัวรถนะครับ ให้ละเอียดเลยนะครับ ให้เหมือนท่านได้มาดูรถที่เพชรยนต์ด้วยตาของท่านเองเลยนะครับ สังเกตดูตั้งแต่กระจกด้านหน้าเลยนะครับ กระจกเดิมๆนะครับ ไม่เคยแตกไม่เคยร้าวไม่เคยเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ ได้กระจกเดิมๆมีโลโก้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เหลี่ยมสันคมๆแบบนี้เลยนะครับ สีเดิมๆบางๆ แบบนี้นะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับ เป็นโคมเดิมโรงงานนะครับ สภาพยังใสๆสวยๆ ด้านล่างนะครับก็มีไฟตัดหมอกหรือไฟสปอตไลท์มาให้แล้วแบบนี้นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับได้เป็นโฉม minor change กระจังหน้าหรือกันชนหน้านะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Toyota Altis นะครับ ได้เปลี่ยนสภาพนะครับด้านหน้ามาเป็นโฉมใหม่นะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ ผมจะรีวิวรายให้ทุกท่านได้เห็นทุกรายละเอียดของตัวรถเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วยรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบเพื่อที่จะได้รับรู้ว่า รถที่เพชรยนต์ดียังไงนะครับ สังเกตดูในส่วนของโครงสร้างคานด้านหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานแบบนี้เลย สำหรับห้องเครื่องด้านหน้านะครับ สังเกตดูได้ตั้งแต่ตัวฝากระโปรงเลยนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆสีบางๆ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ทุกจุดทุกสัดส่วนนะครับ เป็นเดิมโรงงานเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์รูกลมๆคมๆสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของซิลิโคนฝากระโปรงนะครับ ยังเป็นเดิมโรงงานนิ่มๆสวยๆเดิมๆนะครับ ซอกแก้มต่างๆนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ได้โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใด เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่สภาพเดิมโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะครับ สังเกตดูได้เลยหัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ โคมไฟด้านหน้านะครับ ก็ได้เป็นโคมเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนโคมไฟแต่อย่างใดสำหรับคานด้านหน้านะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ลูกยางต่างๆนะครับ ตัวคานนะครับ ดังได้เป็นเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ โคมไฟทั้งสองฝั่งได้เป็นเดิมโรงงานแบบนี้เลยสำหรับตัวเครื่องของคันนี้นะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ เครื่องแห้งสะอาดนะครับ สภาพเดิมๆโรงงานนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมแน่นอนนะครับ รถมีประวัติศูนย์ให้เช็คได้ชัดเจน ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมจะรีวิวทุกอย่างทุกรายละเอียดของตัวรถให้ทุกท่านได้ดูอย่างละเอียดเหมือนท่านได้มาดูรถที่เพชรยนต์ด้วยตัวของท่านเองเลย ไปดูกันต่อที่ภายนอกเลยนะครับสำหรับล้อของคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นล้ออัลลอยขอบ 15 นะครับ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานมาพร้อมกับยางปี 2022 เท่านั้น โครงสร้างภายในนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ได้สภาพเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ สภาพสวยๆนะครับซิลิโคนเดิมๆโรงงานนะครับ โช้คเดิมๆช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับ นุ่มๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ โช้คไม่แตกไม่รั่วซึมแต่อย่างใดนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ สภาพโครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างมาแน่นอน สำหรับกระจกมองข้างของคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นแบบพับไฟฟ้าจากด้านในได้เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของกระจกรอบคันนะครับคันนี้ก็มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับ เราคัดคุณภาพมาให้ท่านเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เพื่อให้ลูกค้าที่ซื้อรถไปจากเรานะครับ ได้ของดีมีคุณภาพไปนะครับ ไม่ต้องไปเจอปัญหาซ่อมจุกจิกนะครับ สังเกตดูในส่วนของแผงประตูด้านหน้านะครับ มีเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับซิลิโคนเดิมโรงงานสวยๆ นุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของลูกยางประตูนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ยังสวยๆเดิมๆนุ่มๆนะครับ ไม่แข็งไม่กระด้างนะครับ ในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ยังได้สภาพเดิมโรงงานเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลย โครงสร้างเสาคาน A นะครับ ก็ได้เป็นเดิมโรงงานนะครับ หัวน็อตนะครับ เดิมๆไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ โครงสร้างประตูนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์สวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านข้างแต่อย่างใด ในส่วนของภายในของคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นโทนสีดำนะครับ มีพวงมาลัย power นะครับ ได้เป็นวิทยุ CD เดิมโรงงานนะครับ เป็นวิทยุ CD แบบธรรมดานะครับ มาพร้อมเกียร์ออโต้ สำหรับตัวเบาะของคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับ มีลวดลายตกแต่งมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ ในส่วนของโครงสร้างเสาคัน B นะครับ สังเกตดูนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับคันเสาคาน B นะครับ ได้เดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหรือตัดต่อแต่อย่างใด หลังคานะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ หลังคาสวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีลักยิ้มไม่มีบุ๋มแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมๆเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ บอกได้เลยว่าต้องที่เพชรยนต์เท่านั้น สำหรับห้องผู้โดยสารนะครับคันนี้ก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับ ได้เป็นเบาะผ้ามีลวดลายตกแต่งมาให้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเสาคานบีหากมองจากห้องผู้โดยสารนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คโครงสร้างประตูต่างๆนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์ เสาคานบีเดิมๆสวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันหรือชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใด ในส่วนของ โครงสร้างด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างในส่วนของซุ้มล้อด้านหลังนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ ได้สภาพเดิมๆโรงงานสวยๆ โช้คเดิมๆนะครับ ไม่แตกไม่รั่วซึมแต่อย่างใดนะครับ คันนี้ได้ช่วงล่างแน่นๆนุ่มๆเลยนะครับ สำหรับล้อหลังของคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นดรัมเบรกนะครับ เป็นดรัมเบรกคู่หลังนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรก ไปดูกันต่อที่ด้านหลังคันนี้เลยนะครับ คันนี้ในส่วนของตัวกันชนด้านหลังนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตล็อกฝากระโปรงนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านหลังแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของโคมไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกได้เป็นโคมเดิมโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์ ในส่วนของเส้นต่างๆนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านหลังแต่อย่างใด หรือไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านหลังแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงสังเกตได้ตั้งแต่หัวน็อตเลยนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการ ใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ได้สภาพเดิมๆสีบางๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์รูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ ตัวผ้า รองฝากระโปรงด้านหลังนะครับ สังเกตดูได้เลยสภาพยังสวยๆแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่ารถที่นี่นะครับ เราคัดมาให้ทุกคันเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อรถไปจากเรานะครับ ได้รถคุณภาพดีไปใช้นะครับ ไม่ต้องไปเจอปัญหาซ่อมจุกจิกนะครับ ในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับ เส้นต่างๆ ยังสมบูรณ์ ไปดูกันต่อที่โครงสร้างด้านล่างเลยนะครับ จะถ่ายทุกจุดทุกรายละเอียดให้ทุกท่านได้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับ โครงสร้างด้านล่างนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับซิลิโคนเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ สภาพทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับ เป็นเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านหลังแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใด คันนี้นะครับด้านหลังได้ยางอะไหล่มาให้พร้อมนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือมีครบสมบูรณ์ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานในช่วงปีใหม่นะครับ คันนี้ยอดจัดได้เต็มนะครับ ราคานะครับตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องมีเงินดาวน์ก็สามารถเอารถไปใช้กับเราได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างด้านล่างนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าทุกอย่างทุกสัดส่วนของรถนะครับ เป็นเดิมโรงงานนะครับ สภาพไม่บอบช้ำแต่อย่างใดนะครับ ได้โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ โช้คเดิมๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมหรือไหลเยิ้มแต่อย่างใด ในส่วนของกระจกนะครับ สังเกตดูได้เลยกระจกทุกบานนะครับ มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะครับ หลังคานะครับ มองจากฝั่งนี้ก็ยังสวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการคว่ำหรือตีลังกาแต่อย่างใด ภายในนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างประตูนะครับซิลิโคนเดิมๆโรงงานสวยๆนะครับเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ภายในนะครับบุไอผนังอะไรเขาเรียกแผงประตูนะครับ ขออภัยเป็นแผงประตูนะครับ สภาพยังสวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่ชำรุดแต่อย่างใดโครงสร้างเสาคันบีนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์ในส่วนของแผงประตูนะครับ โครงสร้างเสาคันบีเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วยดูรีวิวคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่ารถที่เพชรยนต์ดียังไงนะครับ ผมจะถ่ายทุกอย่างทุกสัดส่วนของตัวรถให้ทุกท่านได้เห็นกันอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมเลย ในส่วนของโครงสร้างแผงประตูด้านหน้านะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ได้เป็นประตูเดิมๆสีบางๆ แบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านข้างแต่อย่างใดนะครับ สังเกตดูได้เลย ในส่วนของเสาคานบีนะครับ ได้สภาพเดิมๆนะครับ หัวน็อตอยู่สภาพสวยๆเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ โครงสร้างเสาคัน A สภาพเดิมโรงงานนะครับ สีบางๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนัก หรือตัดต่อโครงสร้างแน่นอน ในส่วนของโครงสร้าง ด้านล่างช่วงล่างด้านหน้านะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ สภาพเดิมโรงงานทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับ ผมจะเก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ โครงสร้างสวยๆนะครับโช้คเดิมๆนะครับ ไม่แตกไม่รั่วซึมแต่อย่างใดนะครับ สภาพช่วงล่างยังใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเอารถจากเพชรยนต์ไปใช้นะครับ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปเจอปัญหาซ่อมจุกจิกนะครับ และสำหรับรถคันนี้นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับ ได้เลขไมล์อยู่ที่ 116,000 กิโลนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้รถ คุณภาพเกรด A แบบนี้ไปใช้งานในช่วงปีใหม่นะครับ รีบติดต่อเข้ามาหาผมเลยนะครับ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันเลยนะครับสำหรับรถเก๋งรถกระบะรถตู้นะครับ ท่านไหนสนใจรุ่นไหนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ